ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์พร้อมกับกดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือน สุดท้ายนี้ก็ขอฝากฟังก์ชัน Thanks เพื่อสนับสนุน Channel ตาณฑวะพยากรณ์ด้วยนะครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาณฑวะ แล้ววันนี้เราก็อยู่กันในรายการตาณฑวะดาราจร การพยากรณ์ดาวจรด้วยหลักวิชาโหราศาสตร์ไทย
คลิปนี้เป็นคลิปที่แปดสำหรับท่านที่มีลัคนาราศีสิงห์ค่ะ
ในการพยากรณ์ดาวจรเนี่ยทีมงานได้แบ่งคอนเทนต์ออกเป็นหัวข้อดังนี้นะครับ หนึ่ง ก็คือช่วงเวลาที่พยากรณ์ สอง คือตำแหน่งทำเนียบการโคจรของดวงดาว และคำทำนายสำหรับแต่ละลัคนาราศี หัวข้อที่สามก็จะเป็นการพยากรณ์เฉพาะเรื่องเฉพาะราศี นั่นก็คือเกี่ยวกับวาสนาการงานการเงิน แล้วก็ความรักนะครับ แล้วก็หัวข้อที่สี่สุดท้ายบทสรุปคำทำนายนะครับ สำหรับช่วงเวลาที่พยากรณ์นั้น คลิปนี้จะเป็นคลิปสำหรับวันที่ ยี่สิบถึงสามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เหตุผลที่เลือกช่วงเวลานี้เนี่ย เนื่องจากเป็นช่วงเวลาที่ไม่มีดาวรายเดือน และดาวรายปี ยกย้ายราศี ยกเว้นดาวจันทร์ที่ยกย้ายราศีทุกๆสองวันครึ่งอยู่แล้ว ในการพยากรณ์จรเนี่ย ดาวจันทร์ที่มันยกย้ายเร็วเนี่ย เรามักจะใช้เป็นดาวบอกเหตุ นั่นหมายถึงว่าดาวจันทร์ไปตกช่องใด ก็มักจะเกิดเหตุในเรื่องตามภพภพนั้นเป็นการพยากรณ์รายวันที่เราไม่ได้จะไปยุ่งด้วยสำหรับคลิปนี้นะครับ ต่อมาเราจะมาดูตำแหน่งทำเนียบและการโคจรของดวงดาวแต่ละดวงกันนะครับ เริ่มที่หนึ่งดาวอาทิตย์สถิตราศีพฤษภไม่มีทำเนียบใดๆ
สำหรับราศีสิงห์อาทิตย์จรเข้าภพกัมมะ ทำนายว่าเจ้าชะตาจะมีเกียรติจากการทำงาน เพื่อนร่วมงานยอมรับนับถือปรบมือให้
สอง ดาวจันทร์สถิตราศีพฤษภได้ทำเนียบมหาอุดซึ่งหมายถึงสูงส่ง ดาวจันทร์นั้นยกย้ายราศีทุกๆสองวันครึ่งอยู่แล้ว ที่บอกอยู่ราศีพฤษภเนี่ยคือวันแรกที่เราพยากรณ์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะไม่ได้หยิบคำพยากรณ์จากดาวจันทร์มาพูดคุยณที่นี้ ต่อมา สาม ดาวอังคารสถิตราศีกรกฎได้ทำเนียบนิดซึ่งหมายถึงน้อยด้อยค่า
สำหรับราศีสิงห์อังคารจรเข้าวินาศะก็ทำนายว่าเจ้าชะตาเบื่อหน่ายที่จะลงมือทำ รู้สึกว่าทำไม่ไหว ไม่อยากทำ ทำไปก็ไม่มีใครเห็นคุณค่า หรือทำนายได้ว่าเจ้าชะตารู้สึกเกียจคร้านที่จะลงมือทำอะไร รวมถึงความรู้สึกไม่อยากเดินทางไปไหนมาไหนอีกด้วย
ต่อมา สี่ ดาวพุธสถิตราศีเมษไม่มีทำเนียบใดๆ
สำหรับราศีสิงห์พุธจรเข้าสุภาก็ทำนายว่าเจ้าชะตาจะคิดมาก คิดว่าพูดอะไรดี คิดใคร่ครวญ คิดไตร่ตรอง คิดวนไป ระวังจะเกิดความวิตกกังวลได้
ต่อมา ห้า ดาวพฤหัสสถิตราศีเมษได้ทำเนียบราชาโชค ซึ่งหมายถึงมีความสำคัญ การโคจรของดาวพฤหัสนั้นมีความวิปริต ในช่วงนี้นั้นจะเป็นการโคจรเสริฐ ซึ่งหมายถึงดาวพฤหัสจะเดินเร็วกว่าปกติ
สำหรับคนราศีสิงห์พฤหัสจรเสริฐเข้าสุภะก็ทำนายว่าเราคิดถึงผู้ใหญ่ คิดถึงครูบาอาจารย์ หรือทำนายว่าจะมีผู้ใหญ่คนสำคัญมาช่วยออกความคิดให้ดาวพฤหัสในโคจรเสริฐเราควรจะรีบทำตามคำแนะนำของผู้ใหญ่คนสำคัญโดยเร็วจึงจะดี หากมัวชักช้าก็จะไม่เกิดผล
ต่อมาดาวศุกร์สถิตราศีมิถุนไม่มีทำเนียบใดๆ
สำหรับคนราศีสิงห์ดาวศุกร์จรเข้าลาภะทำนายว่าเราจะได้มีหน้ามีตามีบทบาทในสังคม ช่วงนี้เราจะคิดถึงความสำเร็จ หรือทำนายว่าจะได้ลาภสัตว์สองเท้า คำทำนายนี้โบราณมาก ความหมายก็คือเราจะได้สมปรารถนาในความรักนั่นเอง
ต่อมาดาวเสาร์สถิตราศีกุมได้ทำเนียบเกษตรบดีที่แปลว่ามั่นคง
สำหรับชาวราศีสิงห์เนี่ยมีเสาจรเข้าปัตตนิ ก็ทำนายว่าเจ้าชะตาจะมีปัญหากับแฟน คู่ครองจะทำให้เกิดความทุกข์ใจ หรือทำนายว่าเราต้องเหน็ดเหนื่อยกับปัญหาที่หุ้นส่วนหรือคนสนิทนำมาให้ ช่วงนี้ต้องอาศัยความรอบคอบและอดทนในเรื่องความรัก
ต่อมาดาวราหูสถิตราศีเมษไม่มีทำเนียบใดๆ
สำหรับราศีสิงห์ราหูจรเข้าสุภะทำนายว่าเราคิดมากวุ่นวายอยู่ในความคิด หรือทำนายได้ว่าช่วงนี้เจ้านายหรือคุณพ่อจะมีความวุ่นวายมาก มีปัญหาให้แก้ไขอยู่ตลอด ระวังจะเกิดความวิตกกังวลมากเกินความจำเป็น
ต่อมาดาวเกตสถิตราศีสิงห์ได้ทำเนียบมหาอุดซึ่งหมายถึงสูงส่ง
สำหรับคนราศีสิงห์เกตจรเข้าตนุก็ทำนายว่าเจ้าชะตาจะพบกับเรื่องปุบปับเป็นเรื่องที่ไม่ได้วางแผนล่วงหน้าอาจจะเกิดอาการป่วยเล็กน้อยแบบกระทันหันหรือมีเหตุสุดวิสัยเกิดขึ้น
และสุดท้ายดาวมฤตยูสถิตราศีพฤษภไม่มีทำเนียบใดๆ
สำหรับราศีสิงห์มฤตยูจรเข้ากัมมะก็ทำนายว่าการงานของเจ้าชะตาจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเราจะได้ทำงานใหญ่ๆทำงานที่มีความซับซ้อนมากกว่าเดิมหรือจะได้ทำงานที่ยังไม่เคยทำมาก่อนนั่นก็คือมีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนงาน
เมื่อเราดูดาวจรในจักรราศีทั้งหมดแล้ว จะเห็นได้ว่าดาวจรในช่วงวันที่ ยี่สิบถึงสามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น ไม่มีเกณฑ์ลักษณะพิเศษ เช่น เสี้ยวจันทร์ ตรีโกณ จตุสได หรือดอกพิกุลเลย อีกทั้งการรวมกันเป็นก๊กเป็นเหล่า เช่น ก๊กศักดินา ก๊กโจร ก๊กเศรษฐี ก็มีการโยกถึงกันบ้าง เล็กน้อย แต่ทั้งหมดนั้นก็มีก๊กอื่นมาคอยขัดขวาง จึงทำให้อานุภาพของก๊กนั้นส่งผลไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่ ในคลิปนี้เนี่ยทีมงานก็จะพยากรณ์เฉพาะเรื่องที่น่าสนใจกันเลยนะครับ ช่วงต่อมาจะเป็นการพยากรณ์เฉพาะเรื่องที่น่าสนใจ ซึ่งเราได้คัดมา สี่ หัวข้อหลักๆที่ยอดนิยม ประกอบไปด้วยเรื่องวาสนา ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับเจ้าชะตาโดยตรง แล้วก็เรื่องสำคัญสำคัญอื่นๆ เป็นหลักๆ สาม เรื่องก็คือการงาน การเงิน แล้วก็ความรัก การงานที่หมายถึงสิ่งที่ต้องกระทำ การได้รับหน้าที่ต่างๆ การเงินหมายถึงทรัพย์สินที่เข้าออกตัวเราในช่วงนี้ และสุดท้ายความรักที่เกี่ยวทั้งเป็นความรักรวมถึงคนสนิทและหุ้นส่วนด้วย สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจเฉพาะคำทำนายสรุปก็สามารถติดตามได้จาก short video ใน YouTube หรือว่า Reel ทาง Facebook หรือว่าใน TikTok ของตาณฑวะพยากรณ์นะครับ เราเพิ่งมี TikTok เราก็จะอัพคลิปไว้ตรงนั้นด้วย ชื่อเขียนเหมือนกันหมดนะครับ ตาณฑวะพยากรณ์ จะตัดสรุปคำทำนาย ส่วนที่เป็นสรุปสั้นๆ มาให้เป็นออปชั่นให้กับแฟนๆรายการนะครับ หนึ่งคือเรื่องวาสนาหรือว่าเรื่องตนเอง พยากรณ์จากช่องตนุ
สำหรับลัคนาราศีสิงห์เกตจรเข้าตนุได้ทำเนียบมหาอุดก็ทำนายได้ว่าเจ้าชะตาจะได้ช่วยเหลือในเรื่องต่างๆช่วยในเรื่องที่ปุบปับกระทันหันเป็นเรื่องที่ต้องช่วยโดยที่ไม่ได้วางแผนล่วงหน้าควรระวังจะมีอาการป่วยแบบกระทันหันแต่เป็นการป่วยที่ไม่รุนแรงจะพบกับเหตุสุดวิสัยต่างๆต่อมาเรามาพิจารณาดาวจรที่โยกถึงดาวเกตที่ราศีสิงห์ก็จะได้คำทำนายเพิ่มเติมดังนี้คู่แรก เก้าเจ็ด โยกถึงกันที่ตนุปัตตนิหมายถึงว่าตัวเราและคู่ครองมีความเชื่อมั่นสูงจะเอาตัวเองไปเสี่ยงเพื่อคนรักหรือคนรักเนี่ยจะมาเสี่ยงแทนเราหรือทำนายได้ว่าตัวเรากับคนรักเนี่ยจะไปเสี่ยงแทนคนอื่นช่วงนี้ over confidence ก็ควรจะยั้งยั้งกันเอาไว้บ้างคู่ต่อมาเป็น เก้าหก โยกถึงกันที่ตนุลาภะก็หมายถึงว่าเรื่องความคิดนี่เราไม่เป็นรองใครช่วงนี้เราคิดทันคนอื่นอยู่เสมอแต่งกายขึ้นแต่งตัวแล้วก็ดูดีมีสง่าราศีดูสวยงามและหล่อเหลาเป็นที่น่าหลงไหล
ต่อมาจะเป็นเรื่องการงานหรือสิ่งที่ต้องกระทำพยากรณ์จากช่องกัมมะ
สำหรับลัคนาราศีสิงห์มีมฤตยูและอาทิตย์จรเข้าภพกัมมะทำนายได้ว่าดูทีละดาวก่อนนะคะดาวแรกอาทิตย์ได้ทำเนียบมหาอุดเจ้าชะตาจะได้รับมอบหมายงานที่สูงส่งหรือได้รับคำสั่งเป็นงานที่ทำไปตามหน้าที่ต่อมาศูนย์ก็คือมฤตยูเจ้าชะตาจะได้ทำงานใหญ่เป็นงานที่ซับซ้อนมองภายนอกจะดูไม่ออกว่าจะทำงานนี้ได้อย่างไรเป็นงานที่ยังไม่เคยทำมาก่อนหรือมีเกณฑ์จะได้เปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานต่อมาก็เป็นศูนย์หนึ่งนะคะมฤตยูอาทิตย์แต่มฤตยูเนี่ยเขาเป็นดาวใหญ่เขามีอานุภาพดับแสงอาทิตย์ทำให้เจ้าชะตาช่วงนี้ทำงานไม่ถือยศถือศักดิ์คอยให้บริการให้ความร่วมมือแล้วก็คอย support เพื่อนร่วมงานต่อมาเราก็มาดูดาวจรที่โยกถึงศูนย์หนึ่งที่ภพกัมมะก็ทำนายเพิ่มเติมได้ดังนี้ดูศูนย์สามก่อนศูนย์สามโยกถึงกันที่กัมมะวินาสะหมายถึงเจ้าชะตาไม่อยากเดินทางไกล ไม่อยากไปต่างประเทศในเรื่องงาน มีความรู้สึกพะวักพะวนไม่กล้าออกหน้าและไม่กล้าตัดสินใจ ต่อมาเป็นคู่หนึ่งสามโยกถึงกันที่กัมมะวินาสะ ก็หมายความว่าการงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศเนี่ยยังคิดเห็นไม่ตรงกัน ยังมีความขัดแย้งไม่ลงตัว เพราะว่าเปลี่ยนไปเรื่อย นโยบายไม่เหมือนกันสักวัน
ต่อมาคือเรื่องการเงินหรือทรัพย์สิน พยากรณ์จากช่องกระดุมพระ
สำหรับลัคนาราศีสิงห์ไม่มีดาวจรเข้ากระดุมพระ เราก็มาดูเจ้าเรือนเกษตรเนี่ยเป็นดาวพุธ พุธไปไหน พุธจรเข้าสุภะก็ทำนายว่าเราคิดมากเรื่องเงินเงินทองทอง เราคิดในแง่ความคุ้มค่าของเงินทองแล้วก็ทรัพย์สิน เราคิดมากว่าจะพูดจะเจรจาจะตกลงเรื่องเงิน แต่ก็ได้แต่คิดนะคะ ยังไม่ได้พูดออกไป
และสุดท้ายคือเรื่องความรัก คู่ครอง รวมไปถึงหุ้นส่วนคนสนิท พยากรณ์จากช่องปัตตนิ
ลัคนาราศีสิงห์เนี่ยมีเสาจรเข้าปัตตนิได้ทำเนียบเกษตร ทำนายตรงๆก็บอกว่าคนรักคนสนิทจะนำเรื่องเดือดร้อนมาให้ เราก็จะมีความทุกข์ใจเหน็ดเหนื่อยเพราะคนรักคู่ครอง ในช่วงนี้เราจะรอบคอบระมัดระวังเรื่องคนรักมากเป็นพิเศษ ต่อมาเราก็มาดูดาวอื่นๆประกอบ ดาวจรที่โยกถึงดาวเสาร์ที่ภพปัตตนิ ทำนายเพิ่มเติมได้ดังนี้ คู่แรกก็คือ เก้าเจ็ด โยกถึงกันที่ปัตตนิตนุ ก็หมายความว่าเจ้าชะตาเนี่ยอยู่กับคนรักแล้วมีความเชื่อมั่นสูง มีความกล้าที่จะเสี่ยง ก็เป็นไปได้ว่า ข้อแรกเราจะเสี่ยงแทนคนรัก ข้อสองคนรักจะมาเสี่ยงแทนเรา แล้วข้อสามก็คือเรากับคนรักจะร่วมมือกันไปเสี่ยงแทนคนอื่น คู่ต่อมาเจ็ดสี่โยกถึงกันที่ปัตตนิสุภะ ก็หมายความว่าคนรักคู่ครองของเราจะมีผลประโยชน์ดีๆร่วมกันกับผู้ใหญ่ หรือคนรักของเราจะได้รับผลประโยชน์ที่ดีจากความเจริญก้าวหน้า คู่ต่อมาคู่ดีอีกแล้ว เจ็ดแปด โยกถึงกันที่ปัตตนิสุภะ ก็หมายความว่าคนรักคนสนิทของเราร่วมมือกันกับผู้ใหญ่ ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่อลังการ หรือว่าคนรักของเราเนี่ยจะมีความเจริญก้าวหน้าที่ยิ่งใหญ่ คู่ต่อมา เจ็ดห้า นี่เป็นคู่ศัตรูโยกถึงกันที่ปัตตนิสุภะ หมายความว่าคนรักของเราเขาก็เหนื่อยยากลำบากแสนสาหัสเพื่อความเจริญก้าวหน้า หรือทำนายว่าคนรักคนสนิทไปพบปัญหาที่ทำให้เกิดความลำบากทั้งกายใจ เพราะมีเหตุมาจากเจ้านายหรือผู้บังคับบัญชา
บทสรุปคำทำนาย เรื่องที่น่าสนใจ
พยากรณ์ชาวราศีสิงห์วันที่ ยี่สิบถึงสามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ควรระวังเรื่องคิดมากวิตกกังวล เพราะว่ามีดาวหลายดวงตกอยู่ในช่องสุภะ ในเรื่องตนเองเราจะช่วยเหลือในเรื่องต่างๆ เป็นเรื่องที่เข้ามาแบบไม่ได้ตั้งตัว ควรระวังเรื่องการเจ็บป่วยที่ไม่รุนแรง แต่กระทันหันสักนิดหนึ่ง และจะมีเหตุสุดวิสัยต่างๆ เรื่องการงานจะต้องทำงานใหญ่ขึ้นซับซ้อนขึ้น ทำงานที่ยังไม่เคยทำช่วงนี้เราทำงานไม่ถือตัว เป็นผู้ให้บริการกับเพื่อนร่วมงาน มีเกณฑ์โยกย้ายและเปลี่ยนงาน ในเรื่องการเงินยังอยู่ในความคิด คิดว่าจะคุ้มค่าไหม จะตกลงดีไหม แต่ยังไม่ได้ตกลงกันจริงๆ ในเรื่องความรักจะมีทั้งเรื่องใหญ่ มีเรื่องดีและเรื่องร้าย เป็นเรื่องที่ต้องรอบคอบระแวดระวัง
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการพยากรณ์วันที่ ยี่สิบถึงสามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็มีรายละเอียดตามที่เรากล่าวมากันแล้ว ทีมงานตาณฑวะก็หวังว่าคำทำนายนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่าน เพื่อที่จะได้รับเรื่องราวต่างๆ เตรียมตัวกับสิ่งที่กำลังจะเกิดได้อย่างมีสติ ขอให้ทุกท่านรอดพ้นจากเรื่องร้าย รับสิ่งดีเข้าหาตัวอย่างเต็มที่ มีความสุขสมหวังทุกประการนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์พร้อมกับกดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือน สุดท้ายนี้ก็ขอฝากฟังก์ชันแตงเพื่อสนับสนุน Channel ตาณฑวะพยากรณ์ด้วยนะครับ